สวัสดีครับ วันนี้พามาชม รถเกี่ยวข้าวเลยครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับพบกับผม ศักรัน บาย SR การช่างครับ วันนี้พามาชมรถเกี่ยวในสังกัดอีกคันครับ ใกล้ ถึงฤดูกาลนาปีแล้ว เอามาเช็ค เปลี่ยนซีรอบเปลี่ยนลูกตีใหม่ครับเอามาลองเกี่ยวเข้าปังดูครับ จะผ่านไหม นี่ คันแรกครับคันแรกได้ซื้อมา 490,000 ครับ มาลองเตรียมความพร้อมครับ ไม่ถึง2 เดือน เดือนกว่าๆเราก็จะได้ ลุยนาปีกันแล้วครับ ตัวนี้เป็น KM51 ครับ51 51แต่แปลง เป็นท่อปรับระดับนะครับ อันนี้มาเกี่ยวเข้า ปังครับของ เสี่ยเอ็ม 10 กว่าไร่ครับ นี่61ครับกข61ถือว่าดีครับเข้า หนาดินทราย นานๆได้ออกทีครับคันนี้ อาจารย์ส่งมาขึ้นคันนี้ครับ ย้าย อยากเล่นของใหญ่ ตัวนี้เป็นเครื่อง 6HS 210 ครับ เทอร์โบ ช่วงล่าง 12 ครับ ช่วงล่างมาตรฐานของศักดิ์เขา12บางคนบอก200 200ดีทนกว่า12โรงงานผมไม่เถียงครับ จะมีสักกี่คันนะครับมือสอง ที่เจ้าของเขาจะใส่200มาให้เราหายากครับ ได้12ก็ดีแล้วครับ12ผมก็ว่าโอเคนะ2 HT เลิก9ลูก ดูฟางก็ เนียนดีเหมือนกันครับออก เพิ่งเปลี่ยนซี่รอบมาใหม่เปลี่ยนลูกตีเปลี่ยนซี่รอบใหม่ มาเทสกันดูว่ามันจะผ่านไหมถ้าไม่ผ่านเราได้ กลับไปแก้ไขตรงไหน งานจะหมดแล้วครับ งานเหลือ อีกประมาณสัก100-200 ไร่ก็น่าจะหมดนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ เลี้ยวยากครับดินทรายครับ ขุด ดินมัน ไม่มีน้ำด้วยเดี๋ยวจะให้ดู ใบมันเป็นใบ ดัดปลายไม่ใช่ใบต่อปลายครับ เลี้ยวยากหน่อย ดินมันแห้งครับ เอาแบบ ไม่ขี้เหร่ครับ พอได้อยู่61ครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับรถ ฟางก็ดูดี ขอบพระคุณที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช่อง ของเราด้วยนะครับ สักกลันบาย SR การช่างครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ